แคมป์แรกของเราในวันนี้มันจะเป็นยังไงครับผม มาสาธิตวิธีการก่อไฟแบบใช้หินนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง NewAP Channel อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็ตามคำเรียกร้องนะครับตามสายแคมปิ้งตอนนี้แคมปิ้งมาแรงมากครับผม เราก็เลยมาจัดทริปดูคนเดียวโดดๆก็คือ ใกล้ๆบ้านเนี่ยครับมาตั้งแคมป์ดูครับว่าแคมป์แรกของเราในวันนี้มันจะเป็นยังไงครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ตั้งแคมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมดูรอบๆของเต็นท์เราตรงนี้ก็จะมีเก้าอี้ก็จะมีเต็นท์ก็มีผ้าใบด้านบนคิดว่าตอนดึกๆน่าจะมีพวกยุงพวกลิ้นเยอะครับผม มืดๆใกล้ค่ำ ค่ำๆใกล้มืด ถูกแล้ว นั่นแหละครับผมเดี๋ยวมืดๆเราก็จะมาก่อไฟกันอีกทีหนึ่ง โอเคครับทุกคนตอนนี้ค่ำแล้วนะครับผม แต่เรายังไม่ได้ก่อไฟเลยตอนเย็นผมก็ได้หาไม้ฟืนมาแล้วนะครับผมในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาสาธิตวิธีการก่อไฟแบบใช้หินนะครับจะมาทำดูว่า ทฤษฎีนั้นจะใช้ได้จริงไหมเรามาดูกันเลยครับผม โอ้เริ่มมีสะเก็ดไฟครับ เรามีหวังครับ3 2 1โอ้มันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคน ถือว่าทฤษฎีนี้ใช้ได้นะครับผม สำหรับคืนนี้นะครับโอ้ไม่เต็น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  สำหรับคลิปนี้ก็เหนื่อยพอสมควรนะครับแต่มันก็สนุกไปอีกแบบสำหรับใครชอบแบบสายแคมปิ้งแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมอุปกรณ์ที่เรานำมาวันนี้ยังไม่ครบนะครับคลิปนี้เราก็มาเอา feel มาเอาบรรยากาศไปก่อนครับผมตอนนี้ก็ดึกพอสมควรแล้วครับขอตัวไปนอนก่อน เจอกันพรุ่งนี้ครับ
2,000 years later.
โอ้ย ยุงเข้ามาได้ยังไงทุกคน อากาศเย็น ยุงกัด เงียบเงียบ และก็มืดมืด โอเคนอนต่อ
A few moments later.
สวัสดียามเช้าทุกคน ตื่นเช้ามาเจอกับบรรยากาศยามเช้า อากาศเย็นหน่อยๆ กำลังดี ฟังเสียงนกร้อง ก็ชิลดีนะทุกคน ชุดตั้งแต่เมื่อวาน ชุดนี้ชุดเดิมเลย นอนก็ชุดนี้ ก็ เหม็นมาก ขอตัวไปเก็บของเก็บอุปกรณ์แล้วก็อาบน้ำเปลี่ยนชุดสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของช่องเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อน ง่วงมาก สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ